แวะมาเอาอาหารทะเลแห้งไปทำกับข้าวกันนะครับ ที่ร้านเจ้เล็กอาหารทะเลแห้ง สาขาจุกกะเฌอ ถนนเส้นหลังเครือ เยื้องๆเซเว่นจุกกะเฌอ เรามีอาหารทะเลแห้งทุกชนิด สดใหม่จากทะเลทุกวัน ทะเลชุมพร ทะเลหัวหิน ทะเลจันทบุรี ทะเลตราด ทะเลแม่กลอง รวมไว้ครบ จบที่เดียว ทางร้านมีบริการส่งเดริเวอรี่ถึงบ้าน และจัดส่งพัสดุเก็บเงินปลายทาง พร้อมรับทุกโครงการคนละครึ่งม.33 เราชนะ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม โทร 097-192 3000 097-192 3000 ท่านสามารถสั่งผ่าน ไลน์แมน และดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เฟซบุ๊คเจ้เล็กอาหารทะเลแห้ง สาขาจุกกะเฌอ คุณภาพอเมริกา แต่ราคาไทยแลนด์